สวัสดีครับ Crucifer ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Diablo ทรี Challenge Rift Challenge ที่ สองร้อยยี่สิบแปด ของ Server The Americas และสัปดาห์นี้เราอยู่กับ Wizard นะครับ โอเค ดูจากชุดนี้ไม่ต้องสืบว่าเซตไหน <laughs> โอเคนะฮะ แน่นอน Firebirds Finery นะฮะ โอเค เซตโบนัสสองชิ้น Disintegrate จะเผาไหม้ศัตรูนะครับ ก็ทำให้พวกมันได้รับ Damage สามพันเปอร์เซ็นต์ Weapon Damage ต่อวินาทีนะครับ จนกระทั่งพวกมันตาย เมื่อคุณตายจะมีดาวตกนะฮะ ตกจากฟ้า อุกกาบาตตกจากฟ้านั่นแหละ แล้วก็ลงมาที่ตำแหน่งที่คุณตายแล้วชุบชีวิตของคุณนะฮะ มีเอฟเฟกต์ใช้ได้ใหม่นะฮะ ทุกๆ หกสิบ วินาที เซตโบนัสสี่ชิ้น ร่าย Disintegrate นะครับ จะเพิ่ม buff Combustion Stack ที่จะลด cooldown ของ Teleport สอง อ่า สองเปอร์เซ็นต์ต่อ stack นะครับ stack ได้สูงสุด ห้าสิบ ครั้งก็คือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ แล้วก็คุณจะได้รับ buff อ่า ลดความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ buff damage reduction นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่ยังมี buff Combustion Stack อยู่ เซตโบนัสหกชิ้นนะครับ อ่า คุณจะได้รับ buff คุณจะได้ทำ อ่า สามารถสร้างความเสียหาย ห้าพันเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่ศัตรูยังถูกเผาไหม้อยู่ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าทำ damage ใส่ศัตรูที่ถูกเผาไหม้อยู่ได้ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าหากโจมตีศัตรูด้วย spell นะฮะ ธาตุไฟที่ไม่ใช่ channeling เนี่ย จะ multiply นะครับ จะทวีคูณความแรงตาม combustion stack โอเค สรุปก็คือใช้ อ่า disintegrate ศาสตร์ก่อนแหละ ให้ให้ศัตรูติดไฟแล้วก็ค่อยใช้ spell อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ channeling จัดการศัตรู โอเค แต่ต้องเป็น ไอ้ spell ธาตุไฟนะ ถึงจะเพิ่มความแรง แต่ประเด็นคือ spell ที่ไม่ใช่เพิ่มความแรงนะ ในถ้าดูในเฉพาะ skill เรามี Flame Blade อันนั้นหนึ่งละ สองคือ Chain Reaction สอง skill นี้แหละที่จะทำ damage หลัก เรามี Frost Nova Bone Chill อันนี้ไว้ใช้หยุดศัตรูเนาะ โอเค ก็มีอยู่สองอันหลักนี่แหละ โอเค มาดูที่ส่วนอื่นๆของ skill กันบ้าง เรามี Set Endless Walk นะฮะ ระหว่างที่เคลื่อนที่จะได้ buff damage reduction ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระหว่างที่ยืนนิ่งจะได้ buff โจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค อ่า มีอะไรอีก มี Convention of Elements นะฮะ อันนี้แหวนธาตุเรารู้กันอยู่แล้ว วนธาตุกันไป ตรงธาตุก็ได้ damage เพิ่มขึ้น เรามีนี่ Death Wish อันนี้โอ้ เป็นของ Legacy patch ก่อนหน้านี้นะฮะ เพราะว่า เออมันจำเป็นต้อง Channeling หนึ่งวิก่อนถึง Damage จะเพิ่มขึ้น ระหว่างที่ Channeling Arcane Torrent นะครับ Disintegrate แล้วก็ Ray of Frost จะเพิ่ม Damage ของทุกสกิลเลย โอเค แต่มันต้องรอหนึ่งวิไง เพราะว่าเป็นของ Legacy เก่า ส่วนนี่ อันนี้นี่ถือเป็นของใหม่เนอะของล่าสุดของอัปเดตของ Etched Sigil อันนี้นี่ใช้ Arcane Torrent Disintegrate Ray of Frost จะเพิ่ม damage ให้ Energy Twister แล้วก็เรียก Energy Twister ออกมาทุกวินาที ส่วนนี้ Ranslor Folly นะฮะ เพิ่ม damage ของ Energy Twister แล้วก็มันสามารถดึงมอนขนาดเล็กมารวมกันใน สามสิบ ยาร์ดได้ โอเค ทำไมดูของที่เป็น multiplier แล้วรู้สึกว่า damage หลักมันจะเป็น Energy Twister กันนะ แต่มันเป็น Energy Twister rune ธรรมดาไง เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้ถูกใส่มาในในตัว build เพราะงั้นก็อาจจะลำบากหน่อยนะ โอเค เรามี Orb of Infinite Depth นะครับ อันนี้ทำหน้าที่เป็น Damage Reduction ให้กับเราด้วยด้วย เพราะว่า Explosive Blast นะครับ จะเพิ่ม Damage สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้เราได้รับ Buff Damage Reduction ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที stack ได้สูงสุด สี่ ครั้งนะฮะ ก็คือ Damage สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เราจะได้ Damage Reduction สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็มี Mantle of Channeling นะฮะอันนี้ ระหว่างที่ใช้ Siphon Blood Whirlwind Rapid Fire Strafe อ่า Tempest Rush Fire Bat Arcane Torrent Disintegrate หรือ Ray of Frost เราจะได้รับ damage เอ้ย เราจะ deal damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้รับ damage เอ้ย buff ลด damage ลดความเสียหายนะครับ damage reduction ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเค หลักๆก็นี่แหละ แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่พูดก็คือ Disintegrate ก่อน แล้วก็สาด Spectral Blade กับ Explosive Blast แล้วก็ถ้าเจอศัตรูที่คิดว่าหินจริงๆอ่ะ พวก Elite อะไรพวกเนี้ย ใช้ Mirror Image ช่วยด้วยจะดีสุด Duplicate แน่นอน อืม เรามี Magic Weapon Force Weapon นะฮะ อันนี้เอามาช่วย buff พลังโจมตีโดยตรง Frost Nova นี่ Bone Chill ก็เอามาหยุดศัตรูรับ damage มากขึ้นเมื่อติด Frozen หรือ Shield โดย Frost Nova โอเค แล้วก็นี่ Elemental Exposure อ๋ออันนี้มา buff โจมตีเหรอ เรามีโจมตีท่ากี่อันล่ะ ตึดตึดตึดมีไฟ มี Arcane มีโคถ้าจำเป็น หลักๆก็สามธาตุแหละ เสียดายไม่มีสายฟ้า แต่ว่าเราก็ไม่ใช่เซตทอลนี่เนาะ มี Unwavering Will อันนี้ เมื่อยืน หนึ่งจุดห้า วินาที จะได้ Armor ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ All Resist ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Damage สิบเปอร์เซ็นต์ มี Evocation ลด cooldown ของทุกสกิล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Audacity อันนี้ เมื่อศัตรูเข้ามาในระยะ สิบห้า ยาร์ด เราทำ damage ได้มากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเรียกว่าทำ damage ใส่ศัตรูที่เข้ามาใน สิบห้า ยาร์ดสิ โอเค หลักๆก็นะ ก็นั่นแหละ ศาสตร์อ่าศาสตร์เอ้ย ลิ้นพันศาสตร์ Disintegrate แล้วก็ใช้ Spectral Blade กับ Explosive Blast นะ สองอย่างเป็นหลัก Duplicate นี่คือ Mirror Image Duplicate นี่ใช้เจอตอน Elite แน่นอน โอเค แต่เดี๋ยวต้องคงต้องเล่นให้ชินมือก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ ต้องสังเกตอย่างหนึ่ง คนคิดบิวเขาคิดกันยังไงเนี่ย คือเขาไม่ใส่ ไม่ใส่ teleport มาด้วยอ่ะ <laughs> ตลกจัดอะ Firebird ไม่มี teleport เนี่ย โอเค เพราะงั้นต้องเดินหน้า ตามปกติอย่างเดียวละ โอเค พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง
Done. Enemies of the Nephilim surround you. If you are here,
Still waiting. Need more time.
ก็แรงอยู่นะ เพียงแต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่า
Not ready yet.
หึเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนี้อยู่ขั้นอยู่ในขั้นที่ระดับที่เรียกว่าไม่
Did you?
ไม่เลือก Rift แล้วเหรอ คือคุณดู Rift Difficulty Setting ดิ Rift Level สิบสี่ Wait what อย่างนี้นี่ศาสตร์แค่ Disintegrate ก็จบแล้วมั้งเนี่ย Hey seriously
Did you slay your first demon?
คือปกติ Rift Difficulty Setting เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบห้า โดยปกติจะอยู่ประมาณนี้ มีบวกลบนิดหน่อย แล้วแต่คือแล้วแต่โอกาสกับความยากที่เขาจะนั่น แต่ว่าคือ สิบสี่ เนี่ย สิบสี่ ขอบจออาจจะบังแต่ว่าผมบอกได้เลยว่า สิบสี่ ใครมาเล่นเองเดี๋ยวสังเกตจะจะเห็นเอง Seriously คือแบบ เอาจริงดิ นี่มันศาสตร์ ศาสตร์อย่างเดียวเลยนะ นี่คือสั้นๆเลยคือใช้เรื่องการจำแผนที่กับตำแหน่ง elite อย่างเดียวเลยนะ เรื่อง damage reduction อะไรพวกนี้ไม่ต้องกลัวมอนทำอะไรเลย เพราะว่า สิบสี่ นี่เทียบเท่ากับประมาณ ทีเท่าไหร่เองอะ ทีก็ยังไม่ถึงด้วยซ้ำ Master เองมั้ง จำไม่ได้แล้ว <laughs> ก็ย้อนใช่ไหมย้อน Torment หกนี่ ยี่สิบห้า Torment ห้านี่ ประมาณ ยี่สิบสาม เนอะ Torment สี่ ยี่สิบเอ็ด Torment อะไรอีกอะ Torment สาม สิบเก้า
Your grave awaits.
Torment สอง สิบเจ็ด Torment หนึ่ง สิบห้า นี่คืออยู่ระหว่าง Master กับ Torment หนึ่งเลยเนี่ย คือเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> เพราะงั้น Rift นี้น่าจะเป็นเรื่องการจำแผนที่แหละฮะ เพราะว่าอย่างที่เห็นมันไม่มี skill teleport ไว้ช่วยเลย จำแผนที่กันล้วนๆ แล้วฉันจะตั้งชื่อ
How does that feel?
คลิปรอบนี้ว่าไงดีเนี่ย Firebird Walking เหรอ <laughs> คือมันเดิน มันเดินจริงๆอะ
Your grave awaits.
คือเราไม่มีปัญหาเนี่ย เดินโดนอ้วนระเบิดไม่เป็นไรเลย บัฟเต็มตลอดเวลา คือถ้าเขียนลงใน description ของรอบนี้เนี่ย คงจะบอกแค่ว่า
If only you could see me now.
ก็แค่เดินสาดเลเซอร์อะ <laughs> จริงๆ แล้วที่เหลือจะเป็นเรื่องจำแผนที่ มีแค่นั้นจริงๆอะ หาความท้าทายอะไรไม่ได้เลย Pull and kill pull and kill ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย
Your defenses are nothing.
ทั้งบิวมันมีแค่นี้จริงๆอ่ะ อันเนี้ย โดน Molten ไม่เป็นไร <laughs> เลเวลต่ำจัด ครับ ครับ จบแค่นี้แล้วครับ ก็สรุปนะฮะ สาดเลเซอร์อย่างเดียวแล้วจำตำแหน่ง พวก อ่า Elite Location นะฮะ Pylon ก็ไม่ต้องสนอะ เพราะว่า คุณแค่สาดเดียวก็จบอะแล้วก็ไม่ได้มี อ่า teleport ไว้ให้หวังผลของ Channeling Pylon ด้วย หาไม่เจอด้วยแหละประเด็น มีแค่ศาสตร์จริงๆ กับจำแผนที่จำตำแหน่ง Elite แค่นั้นจริงๆเหรอฮะ และทั้งหมดนี้คือ Challenge ที่ สองร้อยยี่สิบแปด ของ Server The Americas นะครับ โอเค สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อ Sanctuary ต้องการครับ สวัสดีครับ